สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาแวะชมหลังน้ำลดค่ะ อันนี้คือริมน้ำโขงนะคะ มาแวะชมกันค่ะกำลังทำความสะอาดเลยค่ะ เข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ เข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะพี่น้องทำความสะอาดแล้ว ดูขี้เลนขี้เลน ดูน้ำโขง เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ต้นไม้แถวนี้สวยๆเคยมาถ่ายอยู่เนี่ย โดนน้ำท่วม กว่าจะฟื้นฟูได้ โอ้ แถวนี้ทำความสะอาดแล้วค่ะพี่น้อง ทำความสะอาดไปเรื่อยๆค่ะ จะพาไปถึงวัดธาตุล่าหนองเลยเหรอพี่น้อง พาขี่รถเลาะชมแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง หลังน้ำลดจะเป็นยังไง ดูกัน ออกพรรษาก็แข่งเรือยาวแล้วพี่น้อง ดูไม่จืดเลย ดูไม่จืดเลย ดูไม่ได้เลย น้ำลงแล้วก็ทำความสะอาดแล้วบาด ต้นไม้ก็รอดตายไว้ต้นไม้ก็ได้ ดูสภาพพี่น้องดูสภาพ พี่รถเลาะริมโขงพี่น้อง หลังน้ำลดจ้าหลังน้ำลดแล้วค่ะ จะเดินลงไปถ่ายน้ำโขงก็ไปไม่ได้แล้วพี่น้องขี้ตมขี้เล่นไหลาย ดูเอานะคะเพื่อนๆดูเอานะเดี๋ยวจะพาไปจอดดูแป๊บหนึ่งตรงนี้เดินได้พอเดินได้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้พอเดินได้อยู่นะ เดินได้ก็เดิน เดินไม่ได้เราก็ไม่เดิน ทำความสะอาดเอาเด้อหน้าบ้านใครหน้าบ้านเรา น้ำลดลงแล้ว <laughs> ยังไงสภาพน้ำลงแล้วเป็นยังไงบัดนี้ <laughs> คักว่า กวดมาแต่ทางเหนือไม่เฮายางไงเว้ย โอ้ มายืนใกล้บ่กล้ายืนนะยานมันพังลง แม่นบ่ สาธุแถวหนาวัดพระธาตุล่าน้องนี่ล่ะพี่น้อง รับหนักๆเต็มๆเลยล่ะมองนี่ โอ้ น้ำกัดเสาะออกเบิด ขันลงคักๆนี่ก็เป็นหาดพุ่นเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ ทำความสะอาดเอาเด้อ น้ำมันล้นตะลิ่งเด้มันก็ธรรมดาแล้ว เบิ่งมันเสาะใต้สะพานพุ่นนะพี่น้อง พุ่นนะ ลงหลายเลยน้ำนะเห็นป่ะ สบายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำลงแล้ว บ่วิกฤตละ เดี๋ยวฝนมาก็ช่วยชะล้างเหมือนเดิมนั่นแหละคนก็ล้างเอาไปด้วย จากมาแต่ใสต่อใสอะไรเนาะมาแต่ทางเหนือพุ่นเนาะ เพิ่นตกเบ็ดตกป่า บรรยากาศฝนบ่ตกได้พี่น้อง ถึงได้มาถ่ายให้ชมค่ะ ตกตั้งแต่เบิดคืนสอดแก้งหอดเที่ยงค่ะนี่บ่ายแรงแล้วค่ะ4 โมง 5 โมงเย็นแล้วนี่ถ่ายได้แล้ว เลยพามาชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศหลังน้ำลดจ้ะ สภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไม่นานก็เข้าสู่ภาวะปกติ ออกพรรษามาเบิ่งเรือยาวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังฝึกซ้อมอยู่ มันฝึกซ้อมเรือยาวอยู่พี่น้อง ฝึกซ้อมเรือยาวอยู่แล้วก็สิละแข่งแถววัดธาตุนี่แหละ แข่งเรือยาวออกพรรษา อันนี้กุดบาทได้พี่น้อง กุดบาทกุดบาทที่เราเคยเดินเดินกันนี่แหละ ตกเบ็ดพี่น้อง ตกปลา สาธุ สภาพน้ำลง หนาพระธาตุล่าหนองจ้า เพิ่นซ้อมมันเฮือยาวอันนั้นแข่งออกพรรษาบ่ค่ะ เพราะว่าอันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิแข่งวังห่อเขาน้อยห่อเขาใหญ่ห่อเขาสากวังใหญ่เนาะห่อบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ น้ำท่วมเฮ็ดบ่ได้มันก็เลยเลื่อนเลื่อนเลื่อนก็สิแม่นออกพรรษาแล้วบาดนี้
กำลังแก่เรือขึ้นมาดิ
เห็นเฮือลำหนึ่งขึ้นไปเทิงพุ่นสิแม่นไปซ้อมบ่เหรอ
บ่เพิ่นเอามาไว้ถักแกงล่ะ
โอ้
สองลำบ่ได้เพิ่นแก่ขึ้นมา
จ้ะ
ลำนี้ที่เป็นแบบน้ำ
เห็นเพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่พุ่นละโซนพุ่นละ จักหน่อยก็สิมาฮอดพี่แล้วเนี่ย นี่บันไดน่ะพี่น้องไปพาลงไปเบิ่ง พุ่นบันไดย่างลงไปเลย บันไดบันไดน้ำลดแล้วก็สบายแล้วพี่น้องไป จบคลิปไปแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ออกพรรษาจะมาถ่ายแข่งเรือให้ชมค่ะ มาส้มน้ำล้างรถนี่แหละ ตอนยังโบรถกับพุ่นน่ะท่วมตั้งว่านั่นเล็กกั้นตั้งเครื่องไผสิกล้ามาเนาะ <laughs> พุ่นแล้วไปเบิ่งอยู่ปากซอยพุ่นละ <laughs> น้ำมันมีตั้งแต่แนวกั้นเว้ย โอ้สบายละบาดนี้เนาะสบายละบาดนี้น้ำลงละ ขึ้นก็ขึ้นยากละบาดนี้ปีหน้าพุ่นละ ขึ้นก็บ่เคยขึ้นปานนี้จักเทื่อไว้ละเนาะแต่ละปีนะ
มันก็ขยับขยับมันบ่มีน้ำ ช่วงนั้นมันสุมทุกหม่องมาเนาะ
แม่นมันมรสุมมาหาเฮาคักโพดว่าหั่น
จุ่มใดจุ่มเหนือจุ่มลาวจุ่มเวียดนามจีนมาหมดอันนี้มันมีแต่ทางเหนือซื่อๆมันก็ค่อยระบาย
จ้า
แม่ฮ่องสอนฮ่องแสนไหลมาหาเฮาเนาะ
คันมันตกปกติคือซุปีเฮาก็ว่ามันขึ้นมากินห่อเขาน้อยเขาใหญ่เนาะปกติ
ทุกปีมันก็ขึ้นจังซี่แล้วฮอดสามเนาะเทื่อ
แม่น
ฮอดพี่ละ
นึงมันฮอดสามมันก็ลงไปอีก
ฮอดพี่ละ
พอมันลงไปฮอดหกมื้อนั้นน่ะขึ้นมาว่าซั่นสองมื้อขึ้นมาหม้องเก่าอีกเอาว่าซั่น
ปกติ
เพิ่นว่าบ่ย่างไปว่าบ่เคยเห็นบ่ไอ้นั่นก็ลง
เพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่โซนพุ่นเห็นอยู่ <laughs> จักหน่อยก็ฮอดพี่ละ
ไปบ่ได้
โอ้กุดบาทเฮา
เหนือขี่รถไป
ไอ้
ฮะ
ปานใดเพิ่นสิมาเอาขี้ดินนี่ออกซะเนาะ
เพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่โซนพุ่นเห็นอยู่ วางยาขี่รถลงมา จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจะมาถ่ายให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวถ่ายเรือยาวให้ดูนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ